ขายไข่สำหรับมือใหม่นะครับ เป็นแนวเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยกัน เป็นการตั้งสมมติฐานนะครับ ในจุดที่เราจะไปขายไข่ ก็ดูนะครับว่าเราจะไปตั้งร้านตรงไหน หรือว่าเราดูที่คนซื้อก่อน เราอยากขายคนกลุ่มไหน เราอาจจะสมมติฐานว่าเอ้ยแม่แม่บ้านไปส่งลูกกลับมาต้องผ่านทางนี้เยอะ มีช่องทางเดียวที่เข้าไปโรงเรียนแล้วออกมา เราอาจจะไปตั้งดักแถวๆนั้นก็ได้ แล้วไปลองขายดู ถ้ามีลูกค้าเยอะอย่างที่เราพอใจก็โอเค เราจะนับจำนวนเพื่อเป็นตัวการันตีว่ากลุ่มลูกค้าเราใหญ่มากพอนะช่วงเช้าเราอาจจะไปตั้งตรงหน้าโรงเรียนนะครับช่วงบ่ายเราอาจจะไปตลาดนัดที่มีแม่บ้านไปซื้อตอนบ่ายไว้ทำกับข้าวให้ลูกตอนเย็น เพราะฉะนั้นถ้าจะขายไข่สำหรับมือใหม่อ่ะแล้วทดสอบสมมติฐานว่ากลุ่มลูกค้าเราพอ ไหมนะครับบางที มันอาจจะมีจุดที่เราไม่คาดคิดก็ได้ มีกลุ่มปลาชุมตรงที่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นการคิดเชิงวิทยาศาสตร์กับการขายไข่สามารถเอามาแมทกันได้ สามารถมาทำให้เกิด กลุ่มตลาดทำให้เกิดการค้าที่มีประโยชน์ได้ อันเนี้ย เป็นวิธีคิดที่พ่อเลี้ยงแนะนำเลย ได้จากตำรามานะครับแล้วก็เคยทดลองด้วยตัวเอง มันได้ผลมากๆนะครับ การขายไข่การทำธุรกิจไข่ไก่อะถ้าทดลองเองได้ตั้งสมมติฐานเองได้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่ถ้าได้เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ หรือว่าคนที่เคยทำธุรกิจไข่ไก่มาโดยตลอดเนี่ยและเขายินดีเนี่ยอย่างพ่อเลี้ยงยินดีจะแนะนำเลยสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจไข่ไก่ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องราชาไข่ไก่นะครับพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ